อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใสพวกเราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและลูกสองทับสามทุกคนนะคะ พบกับครูสองในโครงการกระดูกดุกดิกค่ะ โครงการกระดูกดุกดิกก็จะมีอยู่ ห้า เรื่องด้วยกันนะคะ ได้แก่เรื่องที่หนึ่งถ้าเราไม่มีกระดูกจะเป็นอย่างไร เรื่องที่สองกระดูกมีลักษณะอย่างไร เรื่องที่สามอาหารที่ทำให้กระดูกแข็งแรง และเสริมสร้างกระดูกมีอะไรบ้างค่ะ เรื่องที่สี่จะป้องกันกระดูกไม่ให้เกิดอันตรายได้อย่างไร และเรื่องที่ห้าหากเกิดอุบัติเหตุเราจะทำอย่างไรคะ เด็กๆก็สามารถสืบค้นข้อมูลได้อย่างเช่นนะคะ สืบค้นจากของจริงค่ะ สองนะคะ สืบค้นจากอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือค่ะ สามนะคะ สอบถามผู้รู้หรือวิทยากรค่ะ หรือเราจะทำการทดลองและลงมือทำปฏิบัติเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ